ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมนต์โอมนะคะทุกคน วันนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะคะทุกคน วันนี้เราแบ่งแยกนะคะ นี่ เห็นไหมทุกคน แต่ว่าฝนตกลินลิน นอนต่อเด้อฝนตกละ <laughs> ทางด้านนี้นะคะ มีลุงพันธุ์ อะไร ถ่ายคลิปก่อน ทางด้านนี้นะคะ ก็มีแม่ดาพี่แอนลุงพันธุ์นะคะ มัดข้าวอยู่ทางด้านนี้ทุกคน โอ้ยเดินขึ้นมาก็เหนื่อยแล้ว นี่ โอ้ยเขามัดจนจะเสร็จแล้ว แต่ถ้าฝนตกดินก็น่าจะได้ เก็บหรือเปล่า โอ้สามคนทางด้านนี้ หนูเดินขึ้นมาหนูยังเหนื่อยเลย ถ้ามัดนี่ก็น่าจะยกขึ้นนี่ก็หลุดแล้ว
สวัสดีจ้าใส่เสื้อสวยจัง
ค่ะ วันจันทร์สีเหลืองค่ะ วันนี้มาดูทีมงานมัดข้าวนะคะบ่มีแมงมันเลยบ่ลุงพันธุ์
ครับ โอ้ยไม่ต้องพูดถึง
ตอนเกียร์ คั่วเลยบ่
บ่มีจักตัว หาอยู่นะตั้งแต่ตอนเกี่ยวบ่เห็นเลย
เลี้ยงไว้ซอยฮอดบ่มีหมดมีแมงจะโต
หายห่วง
ปกติมันต้องมีแมงมันเลยเนาะมันจึงแซ่บเนาะคั่วยาม
แมน ครับผม
เกี่ยวข้าวเนาะอุ้ยแซ่บ
มันมีคือ อยู่ทางบ้านเฮาบ่สนุกอ่ะ
เบิ่งหน้าข่อยแน่ย่างเข้าไปแล้วตั๊กแตนบินชวดชวดอยู่
บ่
เออ อันนี้ข้าววังปู่บอกว่าอย่ามาตอม
<laughs> แกถ้าแกอะไรแกแบ่งให้แค่นกกับกากิน หรือนกกับกากินแมงมันไปหมดแล้วก็ไม่รู้ ทางด้านนี้นะคน เหลืออีก2 ไร่นั่นเหรอคะ
สองแปลง
สองแปลงสอง
เออสองให้มันละ
สองให้
โอ้ยพรุ่งนี้ก็เกี่ยวโอ้พรุ่งนี้ก็
นั่นอยู่ดอก
เว้ย
เกี่ยว
มัดข่าวนางนางเด็ดเดียวหยอแพ้พ่อเจ้า
พรุ่งนี้ก็อะไรนะนวดเลย เก็บแล้วก็นวดเลย
เมื่อกี้ฝนลินมาถึงนี่ไหมคะ
มียอมยามมาอยู่หน่อยนึง
อืม
ตกอยู่บ่เนาะมื้อนี้บ่แม่นเฮาสิได้แล่นหอบข้าวบ่
เจ็ดดอกลุงพันธุ์ให้ลุงพันธุ์เจ้า
ครับผม จ้า ต้องฟังเพื่อนไหนเพื่อนบอกว่าว้าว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 ไหน
อืม
ต้องฟังอาจารย์ดาด้าไหน
อาจารย์เราได้
เอาแบ่งกันเอาไปเจ้า
เอาไปแบ่งกัน
โอ้
อีกสองให้นะทุกคน
ยังบ่ฮอดใส่แบ่งเข้าแบ่งให้แบ่งหน้าเลยดิเพื่อน
แบ่งสมบัติแล้วบอ
แบ่ง
<laughs> แบ่งสมบัติแล้ว
ก เอา
โอ
ข้างบน
มันบ่หลายเนาะ มันบ่หลาย
เอาแต่ทั้งไทยคนไทยอยู่ฝั่งนะ
ข้างบนนี้ก็ม
ไปแล้วตัวนี่
ี
โอ้
หนึ่งหนุ่มกับสองสาวนะคะอยู่ข้างบนทางด้านนี้
ครับผม ก็ขอให้กำลังอกกำลังใจนะครับผม
เดี๋ยวมัดข้าวเสร็จเดี๋ยวหนูให้กำลังใจเดี๋ยวไปชงน้ำให้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เฮ้ย
ส่วนเรื่องค่าน้ำไว้คุยกับลุงทีหลัง
โอ้ได้เลยครับไม่
ไม่ใช่
ค่าอะไรนะ
มี ปัญหา
<laughs> ค่าใช้จ่าย นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเรา ถ่ายคลิปเสร็จเดี๋ยวไปชงให้เลยนะคะเดี๋ยว
เดี๋ยวไปชงให้เนาะบัดนี้เนาะ
มา
พอดีนะ
เอาให้ยายก่อน
ทางด้านนี้นะทุกคน เหลืออีกสองให้
หันมาทางนี้นะคะ
สองให้ ข้าวมัดใหญ่มาก นี่บุญ ปลาเจ้ามีได้บ่ปะดา ปลาค่อนปลาแค้น
ปลา ปลายัง
ปลาหยังใส่ที่มันอยู่ในนาน
อ๋อน้ำแห้งไปนานแล้ว
ย้ายฝั่งครับพี่น้อง ย้ายฝั่งแล้ว
เราจะย้ายฝั่งแล้วบ่
ย้ายฝั่งแล้วเนี่ย
ย้ายฝั่งแล้วย้ายฝั่งแล้ว
อยู่กันมาตั้งนาน
อืม
ย้ายฝั่งฟ้ากันนะตัวนี้
เตรียมย้ายฝั่งแล้ว เราจะมาย้ายฝั่งอยู่ฝั่งใหญ่
ข้าวเปอร์เซ็นต์นะครับ
ไปแถบนี้นะคะมาเป็นแปลงนี้ค่ะทุกคน
ฟังดนตรีไปม่วนๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอา power bank มาเลยพี่น้องเนาะ
ทักทายก็
1 ชั่วโมงกับ 43 นาทีโอ้ยพอดีนะพี่น้องขอลงไลฟ์ก่อนแล้วกันเนาะ
ทำไมเปิดเพลง FC ก็จะง คนนี้ทำเฮ็ดหยังกันเนี่ย
นะครับ
เออ
ก็ต้องขอขอบคุณทาง
ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ
ขอบคุณนะคะทั้งสาม
เลออนออซี่นะครับ
โอ้โหอันนี้อะไร
ท่านนะคะ
AI นะครับ
อันนี้อะไรเหรอ
ขอบคุณนะครับคุณธนวินนะครับคุณพี่สมบูรณ์คุณสมดวงเด้อพี่
ใบไม้
ใบไม้
สมรครับ พี่แม่นนะครับแล้วก็คุณแอนนี่พี่พัฒนาโคชนานะครับ ก็ทาง พี่เบนฮันนี่ค ครับคุณสม
เอาน้ำใส่นะคะ ดีที่มันไม่แดดนะ จะได้ไม่เจ็บมือ ต้องคอยเอาน้ำใส่
อืม
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะพี่น้องเนอะเอาเท่านี้ก่อนเพราะว่าแบตเบิดเดี๋ยวผมเอาชาร์จแบตมาก่อน
แบตเบิร์ด เราแบตยังไม่หมดแล้วก็ลุยต่อไป
ครับเดี๋ยวไปย่างไปเอาขึ้นละอยู่ห้องพักนะครับ
ใหญ่ไปไหม ใหญ่ไป
ถ้าอยากมีลูกสะใภ้ก็ติดต่อไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ
อะไร
ติดต่อไปใส่เนาะ
ติดต่อไว้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ใครอยากมีลูกสะใภ้เด้อ
หมายถึงพี่แอนใช่ไหม <laughs>
เห็นเขาเขินเมื่อวาน เห็นเขาเขินเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่หนูพี่ปุ๊นู่น
อยากมีจังเลยเนาะ
ฮะ
แม่ย่าโทรมาหาเนี่ยอยากมี
เอ้ยไม่คอยของคอยมีแล้ว
เหรอ
ติดต่อแล้ว
ติดต่อแล้วเหรอ
ติดต่อทั้งแม่ทั้งลูกว่าสั่นว่า
อ๋อ พร้อมกันเลยบ่ ทั้งแม่ทั้งลูกพร้อมกันเลยบ่
น้องฟางก็ถูกจองแล้ว
อ๋อ น้องเฟิร์นล่ะ
น้องเฟิร์นยัง
ทางด้านนี้ทุกคน
เราจะเอามัดใจเลยพี่น้อง เพราะเรานวดเครื่อง
เทคนิคนะคะทุกคน เอาเจ้าขึ้นอย่างมืดสิ
มันใหญ่พูด
อืม
มันใหญ่พูดก็จะแบ่งเอา เอาหยาเถอะเนาะ
ก็เข้าก็สูงสูง มีบุญ
ตามแม่ ก็ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ นี่
มานี่เลยนี่ตัวนี้มานี่มานี่ มานี่เดี๋ยวจะเข้าหัว
กายสบายดีนะครับพี่น้องนะครับลุยกันต่อครับ
ไม่เอา ไม่เอาไม่เล่น
ได้หรอบ่ได้
คือเทคนิคให้แน่นนะคะทุกคนก็คือเหยียบฟางเข้าไปมันบ่
ต้องให้เหรอวะ
ให้มันแน่นมันบ่ที่เราเหยียบ
รัดให้มันแน่นๆ
เราจะใช้รถด้วยเนาะ
ใช้รถปั่นเอา
รถปั่นเอา
มาเด้อมาเข้าเด้อเข้าเด้อเข้าเด้อ
ยังค่ะยังบ่แล้วค่ะพี่น้อง
ฝ่ายแม่ครัวก็กำลังทำกับข้าวอยู่นะคะทุกคน
พอดีเฮาเฮ็ด
พอดี
แล้ว
ทำเสร็จก็
เฮามัดเขาแล้วเขาก็เฮ็ดกับเขาแล้วพอดี
เดี๋ยวประมาณเห็นย่าชีลง10 โมงใช่ไหมคะมีลำนะทุกคน
อุ้ยดีใจ
ต้องเฝ้าได้เฝ้าก่อน10 โมงเด้อ
เฝ้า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  ได้ยินคำนี้แล้วอุ้ยมีแห้งมีแห้ง
มีแห้งยังมีบ่ได้
มีแห้งทำงานทุกแห้งเลย
ได้รำทุกคน
เดี๋ยวมาถึงท่านเวลา
ก็เข้าอยู่ใส่น้องเบิดแล้วบ่
นู่น
บรรยากาศก็คือ ครึ้มหนาว
มาแบ่ง
ไม่รู้ว่าครึ้มหนาวหรือครึ้มฝน ปลายฝนต้นหนาวปะฝนก็ยังละตกอยู่บ่เฮ้ย
ยังสิตกห้ามต่อเฟื่องอยู่เด้อ
บ่ นี่บรรยากาศโอ้โห
ยังสิตกห้ามต่อเฟื่องเขาเฮ็ดเขาล้อออกแล้วแต่ยังเฮ็ดเขางั้น
ครึ้มหนาว
ตกห้ามขอนเฮ็ดให้เฮ็ดเขางั้นออกเลย
โอเคนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ สู้ๆค่ะยูสู้2 นิ้วให้หน่อย อะไร
โอ้ยข้อยเห็นเขียวๆก็เลยว่าแม่นงู
เพื่อเหรอ
ร้อนร้อน ร้อนละลูก
<laughs> สู้2 นิ้วให้หน่อยสู้2 นิ้วให้หน่อย2 นิ้ว2 นิ้ว โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน
ร้อนร้อนร้อนนะ